สวัสดีทักทายจ้าทุกคน มามึงมุมมองอีกมุมหนึ่ง ป่าข้าวโพด งามเลยค่ะ มองมุมนี้งามงาม วิวสวยธรรมชาติดี กระท่อมนา นี่แหละ สิมาเล่นบริเวณนี้แหละค่ะ ประจำ มาทำคลิป <laughs> นะคะ นี่แหละค่ะ ชีวิตชาวสวนนะคะ ชีวิตเกษตรกรบ้านๆเรา เกษตรทำเงินคือกันละค่ะนี่ ข้าวโพดเพิ่นเนาะค่ะ งามแล้วก็บ่ค่อยมีแมลง บ่ค่อยมีแมงเลยค่ะทุกคน เพิ่นดูแลได้ ก็เลยอยากให้เบิ่งมุมมุมอีกมุมหนึ่งเนาะค่ะ มุมนี้จะประมาณสวยเลย ได้เห็นกว้าง วิวทิวทัศน์ดีสวยค่ะ แดดลมลมตก ฮ้อน <laughs> แดดบ่ลมลมบ่ตกแล้วฮ้อนค่ะ วันนั้นมาสิประมาณ สิประมาณเพียงหัวเข่านี่เป็นบ่ค่ะ แต่วันนี้มา <laughs> สูงทั้งแอวแล้วทุกคน บ่กี่มือเด้ค่ะนี่ อันนี้เริ่มใส่ปุ๋ย เริ่มใส่ปุ๋ยครั้งที่สองแล้วค่ะ ครั้งที่สองยังไม่ได้ลายเลย ใส่เทียนี้ก็จบแล้วค่ะ ใส่สองครั้ง ใส่สองเทียนะคะ ขุดหลุมใส่ปุ๋ยนะคะทุกคน นะ ข้าพเจ้าจะขุดหลุมแล้วก็ใส่ปุ๋ยเนาะ ขุดหลุมใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ใส่ครั้งเทียนี้แล้วก็จบค่ะ แล้วก็รอผลผลิตนู่นป่าโน่นสิได้เก็บแล้ว อีกสองอาทิตย์ก็เก็บแล้วเนาะค่ะ เกษตรทำเงินอีกสวนหนึ่ง และเราก็จะมาอัปเดตตลอดเนาะค่ะ เดี๋ยวตอนเก็บก็สิมาอีกรอบหนึ่ง เอาจนแต่ต้นจนจบเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆที่คนทุกคนที่มาแวะ ส่งกำลังแรงใจให้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ทุกคน เนาะค่ะ เอาวิวสวยๆอีกมุมนึงมาฝากนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ นะคะ เดี๋ยวไลฟ์หน้าเจอกันใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ